เอาหรอเอาหรอผมไม่ยังเอาเอาขึ้นแล้วไปย่างขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปเลยลูกย่างขึ้นไปเลย
มันยังอยู่ไม่ได้ตึง
เอาเอาขึ้นขึ้น
มามามา
ไปขึ้นไปเอ
เออ
อไป
มามามา
เอาอีกข้างนึง
มามาอีกขาหนึ่งมามา
วิ่ง ไปก้าวเลยลูกก้าวเออวางเลยเออขึ้นแล้วขึ้นแล้วค่ะขึ้นแล้วไปเดินไปเลยลูกเดินไปเลย
มา มา มา
เดินไปเลย
มา มาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
มามาขึ้นเริ่มเริ่มขึ้นสองขาแล้ว
เดี๋ยวมันขึ้นสองขาแล้วเดี๋ยวผมก็ขึ้นครับ
มามา
หัดไปเรื่อยๆค่ะ
นี่
หัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวผมก็เก่งคร
เห็นไหมได้กี่ไหน เห็นไหมเห็นไหม หมุนหมุน หมุนัมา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 
บ
เฮ้เฮ้มาพี่ มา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  เออ เออมาพี่เออมา มาเร็ว มา
ไปไปลูก ก้าวขึ้นไปเลย
มา มา เออ มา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 
โอ้ผมจิเก่งแล้วครับ
มา มา
เออสองขาแล้วเอาวางวางเลย
เออ มาเออ
วางเอ อ
มามา
ย่างไปได้ลูกย่างไปได้เลยไปหาพ่อ pao แล้ว
มามามา
<laughs>
มา เร็วเร็ว
ให้ผมยืน
เร็วเร็ว
ยืนทำใจก่อนครับ ก้าวแล้วก้าวแล้ว ก้าวแล้ว เอ้า
อ๋อ
<laughs>
มันยังโยกเยกโยกเยกอยู่
เออผมยานครับ
มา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 
บ่กล้าขึ้น
มา พี่
ผมว่าอีหยังมันคือเป็นโยกเยกโยกเยกครับ
มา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 นี่ ถอยพี่ ถอย พี่พี่ ถอยถอย ถอย พี่แม่พี่แม่พี่
แล้ว
หมุนมาพี่พี่ ทางไม่เรียบวะ เอ๊ะ กี่บาทอ่ะ เอ๊ะ
โอ้ย
เอาเถอะ มา มา
ไปขึ้นไปขึ้นไปมิ่งไปหาพ่อ
มา
pao เร็ว ก็มืด
มามามา มา
ก้าวแล้วก้าวแล้วไปขึ้นไปเร็ว
มามามา
วึดวึด
มา
วึดไปขึ้นไป ขึ้นไปเลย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 
นิ่งมา
เอาหล่อเอาหล่อผมไม่ยังเอาเอาขึ้นแล้วไปย่างขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปเลยลูกย่างขึ้นไปเลย เข้าไปเลยไปหาพ่อ pao แหม่
มาเข้ามาเข้ามา
ไป หาพ่อ pao แล้วไป ไปย่างไปเลยย่างไปเลย
มามา
ไป
มา
อุ้ยเก่งจังเลยอุ้ยย่างไปแล้วเอา อุ้ยผมสิไปเที่ยวแล้วเอาก้าวขาข้างหลังอีก
มามาขาหลังขาหลังขึ้นมาเร็ว
หาพ่อ pao ไปหาพ่อ pao แล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา
ดูดูนะคะ
เร็ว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  ขึ้นมา มาเร็วนี่นี่ มา เอาแม่อื่นอีกแล้ว
แม่เอิญนะ แม่เอิญแล้วเฮ้ยเอา
แม่อื่น
เฮ้ย
แม่อื่นอีกแล้ว มามานี่
กินเสือกฟางอีกแล้ว pao ทางผีแม่
มิ่งมามิ่งมิ่ง มิ่งมามิ่ง มามา
แม่ผมเอิญแม่ ผมยานแม่ผมแม่
มามา มามา เอ๊
ทีนี้เที่ยวจะมีแม่มาคนน่ะ
มามามิ่ง มามามา มาขึ้นมามา
กินมาเปล่า
ถอยมา
เมื่อกี้ก็สิขึ้นแหละ
มามา
แม่เอิญ
มามา มามา มาพี่ เร็วเร็ว มามามา
ไปแล้วไปแล้วพ่ออ้วนพ่ออ้วนพาผมขึ้นได้พ่ออ้วน
วิ่งวิ่งมามามา
มาเร็ว
เร็ว
มามามา
เอาเป๋าไว้บุญหรอ
เพื่อน
มาพี่
เป๋าไม่ใช่เป๋าอยู่
มาพี่มาพี่ มามา
เอาสีฟ้าไหม
มามา
บังไว้เลย
โอ้บางใหม่ก็ดึงเหรอ เยี่ย มามามา มา
มันเปื้อนหนูมันเปื้อนทำไมแล้ว ทำไมทำไม ไป
มา
เมื่อกี้ผมก็กำลังสิขึ้นแล้วครับแต่ว่าแม่ผมเอิญไว้ แมน
วิ่งมา
ขึ้นสองขาแล้วเมื่อกี้น่ะ
ไปไป
ขึ้นสองขาเลย
ไป
อะล่ออะล่อ
หาเป๋าลูกไป เก่งเก่งเก่งไปไปไปเร็วคนเก่งเลยเร็ว เร็ว
มามา
ปีหน้าที่ไปออกงานกับเขาบกขึ้นรถบ่ได้ยางเอาเมื่อย
เออ
มามา
เดินเหนื่อย
มามา
อย่าเดินสามสี่วันเหมือนพ่อพ่อวอนไม่วอนเมื่อก่อนไง
มาเร็วมาเร็วมาเร็ววิ่ง
เห็นพี่ดาวไม่ต้องขี่พี่ดาว
วิ่งวิ่งวิ่ง
ขี่รถไปเลย เร็ว ไปลุก ไปเร็ว
ก้าวก้าวไปเลยก้าวไปเลย
มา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 
ตอนนี้เรื่องของผม
บ่เมื่อกี้แม่ผมบอกว่าอย่าไปเด้ออย่าไปเด้อ
มามา แม่บอกว่า
เออ
มามามา
ได้ยินเสียงแม่บอกว่าอย่าไปอย่าไป
มาเร็ว
เพิ่งว่าเลยบ่กล้าขึ้นเลยบัดนี้เอา
ถอยมาถอยมา
บ่กล้าขึ้นเลย
ถอยมาถอยมา
ขอหน่อย
มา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 
ไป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  มามามา เร็วเร็วมา มามา
มาพี่พี่
มา เมื่อคืนนี่แหม
มามา มาพี่มามามานี่
มาเร็ว
มามามา
เร็วมามามา มา มา
มามามา มามา
มา
มา มา มาพี่
ไปไปไป
มามา
ไปลงมา
มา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 เห็นไหม มาเร็วมา
ไป
มามา
ไปไปไป
จับมือพี่พี่
เร็ว
จับมือจับมือจับมือกินเออ
เมื่อกี้น่ะกำลังขึ้นเลยอ่ะแม่บอก
มามามา
อย่าไปนะลูก
มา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 
ผมขอไปเที่ยวรอบหมู่บ้านนะครับเป้ ผมแค่สิไปเที่ยวหมู่อันแค่อันรอบหมู่บ้านซื้อๆครับ
พอเลยพอไปไปไป
อ่ะเก้าเก้า ไปหาพ่อ pao พ่อ pao อยู่เทิงหน่อยใกล้ๆ ให้เขากล่าวมังกร
นอนตากกระเป๋าไว้ลูกไป
ไปนอนไปนอนตักอยู่เทิงรถ
ยังไปยังไปยังไป
เก้า เก้าขาขึ้นเร็ว เก้าขาขึ้นเร็ว
อันนี้ภาคสองมัน
ภาคสาม
ภาคสามเด้อ
ไปขึ้นไปขึ้นไป
คุณแม่มาเอาเป่าแม่ลูกไป
มาพี่พี่
เป่าแม่ หาเป่าหาเป่า
หาเป่า
หาเป่าเร็ว
หาพ่อ pao ไป เก้าเก้าเออ
จำจำจำ
เออ ไป
ไป
มามามา
ไปขึ้นไปอ่ะยกยก ยก ประกาศผมประกาศครับ โอ้ยผมประกาศ
เก่ง
โอ้ย
ยังยัง
เอาจะตีอร่อยแล้วเนาะอาทิตย์อร่อยเนาะ อาทิตย์ละสองก็ลูกเนาะ
ใช่สองขา
ไปไปหาเป่าไปคุณหาเป่าได้ไป ขึ้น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  ขึ้น
เอาอีกแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เอาอีกทางนึงข้างหลังข้างหลัง อย่ามาอย่ามา
มามามา
อ่ะลุ้นลุ้นใจกันนะคะลุ้นใจกันนะคะโอ้ยคุณแม่เอิญอีกแล้ว
มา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 
โอ้ย
โอ้คุณแม่
ไปไปหาคุณแม่ดีกว่าไปไปคุณแม่เอิญแล้ว ไปหาคุณแม่ไป
เดี๋ยวกินไปหาคุณแม่
เดี๋ยวพาขี่ไปหาคุณแม่บ่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขี่รถไปส่งคุณแม่นะคะ เอาเอาขึ้นขึ้น
มามามา
ไปขึ้นไปเออไป
มามา
เอาอีกครั้งนึง วิ่ง
มา
เรียนเรียนเรียนพูด ตัดออกเบิดเลย
ไปไปหาคุณแม่หาคุณแม่ไป
มามา มา
หาเป๋าลูกหาเป๋าเร็วหา
หาคุณแม่ก็
มามา
เป๋าเร็ว
เนี่ยคุณแม่เอิ้นแหม่
เดิน เดิน
ไปลูกไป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 เอามันกระเป๋ามันกระเป๋ามัน
มามา
ไปไป
ไปก้าวไปเลยลูก
ไปเก้าเก้าเก้า
ก้าวไปเลย
มาเร็วมาเร็ว
ฮึด
ก้าวไปเลย
เอาผมจะก้าวแล้วครับ
ข้างขวาหรือข้างซ้าย
ฮึด เอาฮึดฮึด
ข้างขวาหรือข้างซ้าย
เอาหนึ่งหนึ่งเอาฮึด
เฮ้ยผมสิก้าวข้างใดดีครับ
ฮึด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮึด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 เอาเอาเอา
ก้าวข้างขวาหรือข้างซ้ายครับ
ไปลูกเอา
<laughs> พ่ออ้วน
มามา
พ่ออ้วนกับนางลุ่นอยู่ทางล่าง
มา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 
ไปไป เอาเป๋าเลย
เดิน
เอาเป๋าเอาเป๋าเอาเป๋า
มาพี่พี่วิ่งวิ่งวิ่ง
ขึ้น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 
วิ่ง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 
ขึ้น
วิ่งมาวิ่ง
ขึ้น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 ไป
มามาวิ่งวิ่ง
เอาเป๋าลูกเอาเป๋าเอาเป๋าไป
วิ่ง
เอาเป๋าเลย
วิ่งวิ่งวิ่ง
ขึ้นลูกขึ้น เก่ามาเก่าเก่ามาเลยวะกามากา
บ่กล้าก้าว ผมบ่รู้ว่าผมสิก้าวขาข้างไหนครับ
ก้าวขาทางขวาลูก
ข้างข้างซ้ายหรือข้างขวาครับ
ถือเคสถือเคสบ่นี่ ถือเคสเข้าโดดขึ้นสองขาเลย
<laughs>
มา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 
ไปลูกไปไปไปขึ้นขึ้น
ผมสิกระโดดสองขาเลยวะมิ่ง
ฮึบ
เออเหยียบแล้วเหยียบแล้ว
ไปลูกไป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 
โอ้ย ระวังนะขาหลังนี่
ฮึบ
โอ้
เออ
ยขาหลังขาหลัง
ไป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 แล้วไปแล้วไปแล้วไปไป ไป
มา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 
เออ
ไปเอา
เออเก่ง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 จำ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 
ไปไปขึ้นขึ้นขึ้น บอกว่ามันสิก้าวข้างนี้มันก้าวมาถึงนะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
ก้าวว่าถือ
ไปไปไปเอาไป
เออ
ยังยังยังการะยะขาก้าวว่าท่านถือ
เลยเอาไปเลย เอากระเป๋าลงไป
มา
แล้วก็เก่งนิ่งโอ้
วิ่งมาวิ่งวิ่ง
ยแล้วก็เก่งแล้ว
ไปลูกไป เอากระเป๋าเลยเออ ไปไปไปฮึบฮึบฮึบ
เอาเอ้ยเอ้ย
อุ้ย ไกลแล้วไกลแล้วเอาไกลแล้วเอาไปลูกไกลไปไปไป
มามามา จำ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 
ไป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 ทำไม่ได้ทำไม่ได้
โอ้ย
เอามาจับไปเลยเอาขึ้นแล้วขึ้นเลย
เอาขึ้นไปไปไปโอ้โอ้โอ้
ไปไปหาปอเลยหาปอเลย
ค่อยค่อย
หาปอลูกหาปอเลย
ผมไปแล้วผมจะไปหาแม่ผมแล้วครับ
มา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  หาปอแล้ว
ใจเย็น
ไปหาแม่ผมแล้ว
มาขึ้นแล้ว
บอ
เมื่ออารมณ์แล้ว
แม่ผมเอิ้นแล้ว
เมื่ออารมณ์แล้ว
แม่ผมเอิ้นหลายรอบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
ไปขึ้นไปขึ้นไป
เดี๋ยว
มาเร็วมามา
ฮึบ
ขึ้นไป
มา
ฮึบฮึบ
หูหูจะก้าวขาเออ
ฮึบ ฮึบสุดยอดเลยตาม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 
มามา มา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 
ไป
เอา
เอาข้างซ้ายข้างซ้ายข้างขวา
มา
เอา มันอยู่กลางเลย
ก้าวได้ มันมันยังบ่ทันมั่นใจ
รถมันอยู่ปุ๊บเลย
มามามา ต้องถอยไม่ถึงน้อยพ่อ มามานี่
พอแล้ว
นี่
บ่ออกบ่ดึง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 
ผมสิดึงผมสิดึงยางออกครับ
พี่พี่
เอาพ่อวันปิดกล้องให้หน่อย
มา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 
พ่อวันปิดกล้องให้
เร็วมามามา
มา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 
หน่อย
มามา
มามา
นิ่ง
เร็ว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 
นิ่ง มาพี่ มา
โอ
มัน้บาดมันบาดมันมันบาดลูกมันบาด
กันไว้ไง
กันไว้ครับ มันกี่บาทนี่ มามามานี่มา
พ่ออ้วนปิดกล้องให้หน่อย
นี่มา มา
ก็ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตาม
เดี๋ยวดิ
paoตามติดชีวิตช้างครับ ครับ
ฟังหางดี
อันนี้คนตัว
ฟังหางดีแล้วก็พลายมิ่งมงคล
ฟังทางนี้ครับ
ครับดูดูพัฒนาการของเขาครับ
มา มามา
ตอนตอนนี้ขึ้นสองขาแล้วขาที่สามขึ้นแล้วแต่ว่าขาที่สี่
เออ
ยังไม่ขึ้นเพราะว่ามันโยกรถมันโยกมันก็เลยตกใจ
เราต้องเข้ามาลุ้นกันว่าช่วงไหนมิ่งขึ้นได้นะครับ
มิ่งก็เลยตกใจครับ สงสัยจะพ่อพ่ออ้วนถ่ายแหละถึงจะขึ้นได้พอดี
มามา
<laughs> ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
มา มามามา